All Facio
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Connected รถจักรยานยนต์ออโตเมติกแฟชั่นดีไซน์ trendy เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ ตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ในแบบที่เป็นคุณน้ำหนักเบาขับขี่ง่าย นี่แหละคู่หูคันโปรดของคนรุ่นใหม่ ชมและทดลองขับได้ที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโทรสอบถามที่ 056 701 777
All New Yamaha Fazzio New Style My Gen.
New Style My Gen.
ขวัญใจสำหรับคนมีรายได้น้อยห่อหมกเพียงแค่ราคา 10 บาทเท่านั้น ซึ่งเปิดขายทุกวันอยู่ภายในซอยเข้าโรงเรียนบึงสามพันวิทยาคมอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ ร้านนี้ชื่อว่าร้านห่อหมกแม่แช่มครับ เป็นร้านที่ครองใจคนมีรายได้น้อย ทั้งอิ่มทั้งอร่อยในราคาสุดถูกเพียงห่อละ 10-20 บาท แต่ว่าเต็มไปด้วยปริมาณและคุณภาพที่อัดแน่นล้นห่อ จนทำให้ผู้บริโภคติดอกติดใจ แวะเวียนมาอุดหนุนไม่ขาดสายครับ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับนางสุนันท์อยู่ถมยาอายุ 54 ปี อยู่บ้านเลขที่ 359 หมู่ 3 ตำบลทรัพย์สมอทอด อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นเจ้าของร้านห่อหมกแม่แช่มบอกว่า เมื่อช่วงโควิดเริ่มระบาดรอบ 2 ตนเองกับสามี รู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วว่างไม่มีอะไรทำ ประกอบกับอยากแบ่งเบาภาระของลูกหลาน จึงชวนกันสองตายายทำห่อหมกขาย เนื่องจากเป็นคนที่ชื่นชอบในการทานห่อหมกอยู่แล้ว จึงมีความถนัดและมีสูตรแห่งความอร่อยเฉพาะตัว โดยเลือกใช้พริกแกงที่สดใหม่รสชาติพอดีนำมานวดกับเครื่องแกงให้ซึมเข้ากับเนื้อปลา ซึ่งในขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง เพื่อให้ได้รสชาติที่ต้องการ ส่วนใบยอที่นำมาใช้จะรับซื้อจากชาวบ้านในชุมชน เพราะว่ามีราคาถูกนำมาคัดเอาแต่ใบที่ไม่อ่อนจนเกินไปและไม่แก่จนเกินไป เมื่อได้ส่วนผสมทั้งหมดก็นำมาห่อใส่ใบตอง เริ่มนึ่งจนสุกโดยทำมาแล้วประมาณ 120 ห่อ ก่อนนำออกมาเปิดร้านขายในราคาขวัญใจคนรายได้น้อยห่อหมกปลากรายขายห่อละ 10 บาทห่อหมกปลาช่อนขายห่อละ 20 บาท ส่วนทอดมันปลากรายกับทอดมันข้าวโพดขายถุงละ 20 บาทเท่านั้น ขายตั้งแต่ช่วงบ่าย 3 โมงเย็นเป็นต้นไป ซึ่งในแต่ละวันจะมีผู้คนแวะเวียนมาอุดหนุนไม่ขาดสาย จนขายหมดทุกวัน ส่วนกำไรนั้นถือว่าไม่มากมาย แค่พออยู่ได้ แต่ก็รู้สึกดีที่ได้แบ่งปันให้กับคนมีรายได้น้อยได้ทานอิ่มในราคาแค่นี้
เล่าให้ฟังหน่อยครับที่เรามาขายห่อหมกห่อละ10 บาทเนี่ยได้แรงบันดาลใจยังไงครับ
คุณสุนันท์บอกว่าตนอยากให้ลูกค้าได้ทานของถูกและอยากช่วยเหลือกัน
อ๋ออยากให้ลูกค้าทานของที่ ถูกแล้วก็พอช่วยเหลือลูกค้าได้ค่ะ
ในส่วนของกำไรนั้นไม่เน้นเท่าไหร่ ไม่ขาดทุนพอแค่นี้ก็อยู่กันได้แล้ว
อ๋อแล้วทางด้านกำไรเราอะครับเป็นไงบ้าง
กำไรนี้ไม่เน้นเท่าไหร่ค่ะ
สองคนตายาย ซึ่งตนขาย
พออยู่
คือก็
ห่อหมกปลากราย
ได้
พออยู่ได้ไม่
ในราคาห่อละ
ค่ะ
ขาดทุน
10 บาทและห่อหมกปลาช่อน
ไม่ขาดทุนสองตายายพออยู่ได้
ราคาห่อละ 20 บาท
อ๋อแล้วเรามีอะไรมั่งครับมีห่อหมกอะไรนะ
ส่วนทอดมันปลากรายกับทอดมันข้าวโพด
ก็มีห่อหมกปลากายห่อหมกปลาช่อน
ขายชุดละ 20 บาทเท่ากัน
ห่อหมกปลากายเราขายห่อละเท่าไหร่ครับ
ตนขายตั้งแต่ช่วงโควิดรอบ 2 ผ่านมา
ปลากาย 10บาทค่ะปลาช่อน
ปลากาย10 บาท
ในส่วนของผลตอบรับนั้นเรียกว่าพออยู่ได้
สมัยนี้หากินไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ขายหมดทุกวันครับ
ครับแล้วทางด้านทอดมันนะครับทอดมันมีอะไรมั้ง
ทอดมันปลากาย ชุดละ20จ้ะข้าวโพด20
อ๋อขายเป็นถุง
ค่ะถุงเป็นชุดชุด20 บาท
ถุงละ20 บาทแล้วทางด้านเราคือเราทำมานานยังครับ
ก็ทำมาก็นานแล้วค่ะก็ตั้งแต่โควิดรอบสองนี่ซาซาลงก็ออกมาขาย
อ๋อแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อยู่ได้จ้ะ
พออยู่ได้
ค่ะ
คือก็ขายหมดทุกวัน
หมดทุกวันค่ะ
อ๋อโอ
ข้าวโพดก็ไอ้ข้าวโพดก็อร่อยนะ
เคี้ยวไหวไหม
เคี้ยวไหวเปล่า อ่าทอดมันปลากายก่อน
ฉีกไปตองเหนื่อยนะ ฉีกไปตองเหนื่อยเอาว่าของหมกไปกิน
ตอนนี้อ่ะ
น่าจะนอนนี่
ไม่ได้เตรียมสมบัติมา ก็นอนชุดนี้ไง ไม่ได้เดี๋ยวเธอจะไล่ออกจากบ้านไม่ทัน
อ่า
ถูกและอร่อยถูกและอร่อย
ถูกและอร่อย แต่ตอนนี้นะจ๊ะขอบคุณค่ะ
อร่อยโต โต
ภาระของลูกหลาน จึงชวนกันสองตายายทำห่อหมกขาย เนื่องจากเป็นคนที่ชื่นชอบในการทานห่อหมกอยู่แล้ว จึงมีความถนัดและมีสูตรแห่งความอร่อยเฉพาะตัว โดยเลือกใช้พริกแกงที่สดใหม่รสชาติพอดีนำมานวดกับเครื่องแกงให้ซึมเข้ากับเนื้อปลา ซึ่งในขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง เพื่อให้ได้รสชาติที่ต้องการ ส่วนใบยอที่นำมาใช้จะรับซื้อจากชาวบ้านในชุมชน เพราะว่ามีราคาถูกนำมาคัดเอาแต่ใบที่ไม่อ่อนจนเกินไปและไม่แก่จนเกินไป เมื่อได้ส่วนผสมทั้งหมดก็นำมาห่อใส่ใบตอง เริ่มนึ่งจนสุกโดยทำมาแล้วประมาณ 120 ห่อ ก่อนนำออกมาเปิดร้านขายในราคาขวัญใจคนรายได้น้อยห่อหมกปลากรายขายห่อละ 10 บาทห่อหมกปลาช่อนขายห่อละ 20 บาท ส่วนทอดมันปลากรายกับทอดมันข้าวโพดขายถุงละ 20 บาทเท่านั้น ขายตั้งแต่ช่วงบ่าย 3 โมงเย็นเป็นต้นไป ซึ่งในแต่ละวันจะมีผู้คนแวะเวียนมาอุดหนุนไม่ขาดสาย จนขายหมดทุกวัน ส่วนกำไรนั้นถือว่าไม่มากมาย แค่พออยู่ได้ แต่ก็รู้สึกดีที่ได้แบ่งปันให้กับคนมีรายได้น้อย ได้ทานอิ่มในราคาแค่นี้ คุณสุนันท์บอกว่าตนอยากให้ลูกค้าได้ทานของถูกและอยากช่วยเหลือกัน ในส่วนของกำไรนั้นไม่เน้นเท่าไหร่ ไม่ขาดทุนพอแค่นี้ก็อยู่กันได้แล้วสองคนตายาย ซึ่งตนขายห่อหมกปลากรายในราคาห่อละ 10 บาท และห่อหมกปลาช่อน ราคาห่อละ 20 บาท ส่วนทอดมันปลากรายกับทอดมันข้าวโพด ขายชุดละ 20 บาทเท่ากัน ตนขายตั้งแต่ช่วงโควิดรอบ 2 ผ่านมา ในส่วนของผลตอบรับนั้นเรียกว่าพออยู่ได้ขายหมดทุกวันครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับที่เรามาขายห่อหมกห่อละ10 บาทเนี่ยได้แรงบันดาลใจยังไงครับ
โอ้อยากให้ลูกค้าทานของที่ ถูกแล้วก็พอช่วยเหลือลูกค้าได้ค่ะ
อ๋อแล้วทางด้านกำไรเราอะครับเป็นไงบ้าง
กำไรนี่ไม่เน้นเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อก็คือก็
พออยู่ได้ค่ะ
พออยู่ได้ไม่ขาดทุน
ค่ะไม่ขาดทุนสองตายายพออยู่ได้
อ๋อแล้วเรามีอะไรมั่งครับมีห่อหมกอะไรนะ
ก็มีห่อหมกปลากายห่อหมกปลาช่อน
ห่อหมกปลากายเราขายห่อละเท่าไหร่ครับ
ปลากาย10 บาทค่ะปลาช่อน20 บาท
อ๋อปลากาย10 บาทซึ่งสมัยนี้หากินไม่ได้แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วทางด้านทอดมันนะครับทอดมันมีอะไรมั่ง
ทอดมันปลากายชุดละ20จ้ะข้าวโพด20
อ๋อขายเป็นถุง
ค่ะถุงเป็นชุดชุด20 บาท
ถุงละ20 บาทแล้วทางด้านเราคือเราทำมานานยังครับ
ก็ทำมาก็นานแล้วค่ะก็ตั้งแต่โควิดรอบสองนี่ซาซาลงก็ออกมาขาย
อ๋อแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อยู่ได้จ้ะ
พออยู่ได้
ค่ะ
คือก็ขายหมดทุกวัน
หมดทุกวันค่ะ
กิจกรรมปลูกต้นไม้ตามโครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวลดก๊าซเรือนกระจกของธกส.จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับธกส.สาขากกทและชุมชนธนาคารต้นไม้บ้านโป่งสามขาตำบลศิลาอำเภอหล่มเก่าจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาโดยร่วมกันปลูกต้นไม้ 519 ต้นในพื้นที่ชุมชนธนาคารต้นไม้โป่งสามขาในการนี้มีส่วนงานต่างๆในร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เช่นพี่น้องจิตอาสานายวสันต์คุณทิพย์สมบัติผู้ช่วยผู้อำนวยการธกส.จังหวัดเพชรบูรณ์นายกรกฎเกตสุวรรณผู้จัดการสาขากกทหล่มเก่าผู้แทนอำเภอหล่มเก่าอบต.ศิลาครูนักเรียนโรงเรียนโป่งสามขาพนักงานธกส.และประชาชนในพื้นที่ร่วมกันปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นประดู่แดงยางนาพยุงมะฮอกกานีแคนาขนุนไผ่รวกในการปลูกต้นไม้ดังกล่าวธกส.มีแผนงานโครงการร่วมกับชุมชนปลูกต้นไม้ให้ได้810แห่งอย่างน้อย 129,000 ต้นโดยเน้นร่วมกับชุมชนที่จะมีการปลูกและร่วมกันดูแลรักษาต้นไม้ให้รอดใหญ่เติบโตและใช้ประโยชน์ได้จริงในอนาคตซึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์มีแผนปลูกต้นไม้ในพื้นที่10แห่งขณะนี้ปลูกไปแล้ว5แห่งคือที่บ้านเสลียงแห้ง3อำเภอเขาค้อบ้านซับบอนอำเภอบึงสามพันบ้านวังร่องอำเภอหล่มสักบ้านโป่งสามขาและบ้านหนองเขียวอำเภอหล่มเก่าและโครงการดังกล่าวนั้นธกส.ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและแนวพระราชดำริปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างมาเป็นหลักดำเนินกิจกรรมเพื่อให้มีการอนุรักษ์ดินและน้ำช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมพร้อมทั้งจะเป็นแหล่งอาหารรวมถึงเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนในอนาคตต่อไป มะฮอกกานี แคนา ขนุน ไผ่รวก ในการปลูกต้นไม้ดังกล่าว ธกส. มีแผนงานโครงการร่วมกับชุมชน ปลูกต้นไม้ให้ได้ 810 แห่งอย่างน้อย 129,000 ต้น โดยเน้นร่วมกับชุมชนที่จะมีการปลูก และร่วมกันดูแลรักษาต้นไม้ ให้รอดใหญ่เติบโต และใช้ประโยชน์ได้จริงในอนาคต ซึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์มีแผนปลูกต้นไม้ในพื้นที่ 10 แห่ง ขณะนี้ปลูกไปแล้ว 5 แห่ง คือที่บ้านเสลียงแห้ง 3 อำเภอเขาค้อ บ้านซับบอน อำเภอบึงสามพัน บ้านวังร่อง อำเภอหล่มสัก บ้านโป่งสามขา และบ้านหนองเขียว อำเภอหล่มเก่า และโครงการดังกล่าวนั้น ธกส. ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และแนวพระราชดำริปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง มาเป็นหลักดำเนินกิจกรรม เพื่อให้มีการอนุรักษ์ดินและน้ำ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งจะเป็นแหล่งอาหาร รวมถึงเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนในอนาคตต่อไป บ้านโป่งสามขา ตำบลศิลา อำเภอหล่มเก่า จัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา โดยร่วมกันปลูกต้นไม้ 519 ต้นในพื้นที่ชุมชนธนาคารต้นไม้โป่งสามขา ในการนี้มีส่วนงานต่างๆ ได้ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ เช่น พี่น้องจิตอาสา นายวสันต์ คุณทิพย์สมบัติ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ ธกส. จังหวัดเพชรบูรณ์ นายกรกฎ เกตสุวรรณ ผู้จัดการสาขากกท หล่มเก่า ผู้แทนอำเภอหล่มเก่า อบต. ศิลา ครูนักเรียนโรงเรียนโป่งสามขา พนักงาน ธกส. และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันปลูกต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นประดู่แดง ยางนา พะยูง มะฮอกกานี แคนา ขนุน ไผ่รวก ในการปลูกต้นไม้ดังกล่าว ธกส. มีแผนงานโครงการร่วมกับชุมชน ปลูกต้นไม้ให้ได้ 810 แห่งอย่างน้อย 129,000 ต้น โดยเน้นร่วมกับชุมชนที่จะมีการปลูก และร่วมกันดูแลรักษาต้นไม้ ให้รอดใหญ่เติบโต และใช้ประโยชน์ได้จริงในอนาคต ซึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์มีแผนปลูกต้นไม้ในพื้นที่ 10 แห่ง ขณะนี้ปลูกไปแล้ว 5 แห่ง คือที่บ้านเสลียงแห้ง 3 อำเภอเขาค้อ บ้านซับบอน อำเภอบึงสามพัน บ้านวังร่อง อำเภอหล่มสัก บ้านโป่งสามขา และบ้านหนองเขียว อำเภอหล่มเก่า และโครงการดังกล่าวนั้น ธกส. ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และแนวพระราชดำริปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง มาเป็นหลักดำเนินกิจกรรม เพื่อให้มีการอนุรักษ์ดินและน้ำ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งจะเป็นแหล่งอาหาร รวมถึงเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนในอนาคตต่อไป
หากพูดถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ ทุกคนต้องคิดถึงเขาค้อ ภูทับเบิก น้ำหนาว อุทยานประวัติศาสตร์สีเทพ แต่รู้หรือไม่ว่า จังหวัดเพชรบูรณ์ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในทุกอำเภอ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตลอดเที่ยวอำเภอเมืองเพชรบูรณ์กันค่ะ จุดแรกเมื่อมาถึงเมืองเพชรบูรณ์ ต้องไม่พลาดที่จะมาที่พุทธอุทยานเพชรบุระ สักการะพระพุทธมหาธรรมราชา พระคู่บ้านคู่เมือง เป็นพระพุทธรูปเนื้อโลหะ หล่อด้วยทองเหลืองบริสุทธิ์ ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมกับให้อาหารปลา บรรยากาศที่นี่สวยงามร่มรื่นจริงๆค่ะ จากนั้นไปปั่นจักรยานเพลินๆ กินลมชมบรรยากาศที่เส้นทางจักรยานเพชรบุระ ซึ่งเป็นเส้นทางจักรยานสำหรับการออกกำลังกาย และเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์อีกหนึ่งแห่งที่อยู่ไม่ห่างกัน เราสามารถเช่าจักรยานเข้ามาปั่นในเส้นทางได้ ชั่วโมงละ 30 บาทเท่านั้น ไหว้พระปั่นจักรยานเสร็จคงเริ่มหิวกันแล้วใช่ไหมคะ มาชิมผัดไทยเรือนสร้อยระยะ ผัดไทยที่นี่เขาทำกันเองในครอบครัว ต้องบอกเลยว่าเขาใส่ใจในการทำทุกขั้นตอน กุ้งที่ใช้เป็นกุ้งสด น้ำมันที่ใช้ทอดก็เป็นน้ำมันมะพร้าว ผัดแล้วไม่เยิ้ม อร่อยจริงๆค่ะ กินผัดไทยอิ่มแล้วก็แวะไปที่สวนสาธารณะเพชรรัตน์สงคราม ชมหอจัดแสดงประวัติศาสตร์มณฑลเพชรบูรณ์ และเจ้าเมืองเพชรบูรณ์ในอดีต หอนิทัศน์อุ้มพระดำน้ำที่แสดงตำนานประเพณีอุ้มพระดำน้ำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยในปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23-28 กันยายน 2565 เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสความยิ่งใหญ่ในงานประเพณีหนึ่งเดียวในโลกของจังหวัดเพชรบูรณ์
คือวันที่ 25 กันยายนวันนี้เป็นวันสำคัญครับ เป็นวัน ศาสตร์ไทยหรือแรม 15 ค่ำเดือน 10 เป็นพิธีเป็นการประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำ ท่านผู้ราชการจังหวัดก็จะเป็นผู้อัญเชิญพระพุทธมหาธรรมราชาจากหน้าวัดไตรภูมินะครับ ลงเรือแล้วก็จะล่องเรือทวนน้ำขึ้นมาที่ท่าน้ำวัดโบสถ์ชนะมารซึ่งเป็นจุดที่เราเชื่อกันว่าเป็นจุดที่พบองค์พระพุทธมหาธรรมราชา ในการประกอบพิธีเราใช้เวลาประมาณ 10 โมง 39 นาทีเป็นการพิธีอุ้มพระดำน้ำนะครับ
จากนั้นเข้าสักการะศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์ที่มีการออกแบบอย่างสวยงาม และมีคุณค่าในแง่ของประวัติศาสตร์ คือเป็นที่ประดิษฐานของเสาหลักเมือง ที่ได้ชื่อว่าเป็นเสาหลักเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย และมีลักษณะพิเศษทั้งตัวเสาที่เป็นหิน และจารึกโบราณที่ปรากฏบนเสา ก่อนกลับเข้าบ้าน แวะเช็คอิน ถ่ายรูปสวยๆ หาของฝากที่นายแทมรีนคาเฟ่ มีทั้งมะขามหวาน มะขามแปรรูป และของขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้เลือกซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านมากมาย ความหลากหลายที่รอนักท่องเที่ยวมาสัมผัส เพชรบูรณ์ เมืองแห่งสายหมอก เมืองรอง ต้องห้ามพลาด
All Fasio.
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Connected รถจักรยานยนต์ automatic แฟชั่นดีไซน์ trendy เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ ตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ในแบบที่เป็นคุณ น้ำหนักเบา ขับขี่ง่าย นี่แหละคู่หูคันโปรดของคนรุ่นใหม่ ชมและทดลองขับได้ที่ ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโทรสอบถามที่ 056 701 777
All New Yamaha Fazzio.
New Style My Gen.
New Style My Gen.